สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์เราในวันนี้ หัวข้อที่เราจะคุยกันคือ เช้าของคนสำเร็จเขาทำอะไรกันบ้าง ถ้าคุณเคยสงสัยว่าทำไมบางคนถึงดูมีพลัง เหมือนชีวิตเขากำลังไปได้ดีเสมอ อาจเป็นเพราะว่าเช้าของเขาไม่เหมือนเช้าของคนอื่นก็ได้ครับ วันนี้ผมจะพาไปสำรวจว่า เช้าของคนที่ประสบความสำเร็จในระดับโลก เขาทำอะไรกันบ้าง และเราจะนำมาใช้ในชีวิตจริงได้ยังไงบ้าง ทำไมเช้าจึงสำคัญ เวลาตื่นเช้าไม่ได้แปลว่าเราต้องตื่นตีห้าเหมือนพระนะครับ แต่คือช่วงเวลาหลังตื่นนอนที่เราจะได้อยู่กับตัวเองก่อนโลกภายนอกจะเริ่มต้น มีการวิจัยหลายชิ้นที่บอกว่า สมองของเราจะปลอดโปร่งที่สุดใน หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงหลังตื่น การเริ่มวันอย่างมีสติส่งผลต่ออารมณ์และ productivity ทั้งวัน คนที่เริ่มเช้าแบบตั้งใจจะรู้สึกควบคุมชีวิตได้ดีกว่า ลองคิดดูสิครับ ตื่นสาย รีบลุก ลนลาน หาเสื้อผ้า กินข้าวไม่ทัน รถติด อารมณ์ก็พังตั้งแต่ เก้า โมง แต่ถ้าเราตื่นมาเงียบๆ จิบกาแฟ เขียนอะไรสั้นๆ วางแผนวัน ทำใจนิ่งๆ มันต่างเลยจริงๆ กิจวัตรของคนสำเร็จ มาดูกันว่าเช้าของคนสำเร็จระดับโลกเขาทำอะไรกันบ้าง หนึ่ง. ตื่นเช้าแบบมีวินัย ทิมคุก ซี อี โอ ของ Apple ตื่นตีสี่สามสิบ เช็คเมลและออกกำลังกาย ไม่ใช่เพราะจะทำงานให้เยอะขึ้น แต่เพราะเริ่มวันก่อนคนอื่น สอง. ออกกำลังกายเบาๆ บารักโอบามาเริ่มต้นวันด้วย cardio สี่สิบห้า นาที Exercise ช่วยให้สมองหลั่งโดพามีน รู้สึกสดชื่น กระตือรือร้น สาม. เขียน gratitude journal โอปราห์วินฟรีจะเขียนทุกเช้าว่าวันนี้เธอขอบคุณอะไร ช่วยปรับ mindset ให้คิดบวก มีความสุขกับสิ่งเล็กๆ สี่. นั่งสมาธิหรือทำ breathing exercise อาริอานา ฮัฟฟิงตัน ผู้ก่อตั้ง HuffPost ใช้เวลา ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีกับลมหายใจ ช่วยตั้งสติและลดความเครียดสะสมตั้งแต่เริ่มวัน ห้า. ดื่มน้ำมากๆ แคเมรอน ดิอาส ดื่มน้ำ หนึ่ง ลิตร ทันทีหลังตื่น หลังจากนอนมา หกถึงแปด ชั่วโมง ร่างกายขาดน้ำมากกว่าที่คิด หก. วางแผนวันด้วยคำถามเด็ดๆ สตีฟ จ็อบส์เคยพูดว่าเขาจะถามตัวเองทุกเช้า ถ้าวันนี้เป็นวันสุดท้ายของชีวิต ฉันจะทำสิ่งที่กำลังจะทำอยู่ไหม ถ้าตอบว่าไม่หลายวันติด เขาจะเปลี่ยนเส้นทางชีวิตทันที เจ็ด. ไม่แตะมือถือทันทีที่ตื่น หลายคนที่ประสบความสำเร็จจะไม่แตะโซเชียล สามสิบ นาทีแรก เพราะนั่นคือเวลาส่วนตัวที่ไม่ให้ใครเข้ามารบกวน แล้วเราล่ะจะเริ่มต้นยังไงดี ฟังมาทั้งหมดอาจมีหลายอย่างที่เรารู้สึกว่า ยากหรือไม่ใช่เราเลย แต่จำไว้อย่างหนึ่งครับว่า การเริ่มต้นที่เรียบง่าย ดีกว่าไม่เริ่มเลย ลองแบบนี้ก่อนก็ได้ ตั้งปลุกก่อนเวลาปกติแค่ สิบห้า นาที ลุกมาดื่มน้ำ ล้างหน้า เปิดหน้าต่างรับแดด เขียน สาม อย่างที่อยากทำวันนี้ หรือ หนึ่ง อย่างที่รู้สึกขอบคุณ ถ้าทำได้ต่อเนื่อง คุณจะเริ่มรู้สึกว่า เช้ามันเป็นของเราจริง ๆ ไม่ใช่แค่ตื่นมาเพื่อไปทำงาน ข้อคิดส่งท้าย สิ่งที่ผมอยากฝากไว้ในวันนี้คือ กิจวัตรยามเช้าไม่ได้เป็นแค่เทรนด์หรือสิ่งที่คนรวยทำ แต่มันคือพื้นที่ส่วนตัวของคุณ ไม่ว่าคุณจะมีเป้าหมายเรื่องงาน การเงิน สุขภาพ หรือความสุข การเริ่มวันใหม่อย่างมีคุณภาพ จะพาคุณเข้าใกล้เป้าหมายนั้นขึ้นทุกวัน เพราะบางทีความสำเร็จอาจไม่ได้เริ่มจากการลงมือทำใหญ่โต แต่อาจเริ่มจากการตื่นเช้า แล้วเลือกดูแลตัวเองก่อนใคร ขอบคุณที่ฟังจนจบนะครับ ถ้าชอบเนื้อหาแนวพัฒนาตัวเองแบบนี้ อย่าลืมแชร์ต่อให้เพื่อน หรือคนที่คุณห่วงใย แล้วพบกันในตอนหน้าครับ